แอมซีเรียสมากแอมเรียกทุกคนมาคุยเลยว่า confidential ห้ามบอกทำไมถึงอยากรู้
เออ
รู้เราได้รู้เราได้รู้แล้วมันส่งผลดียังไง
ก็ก็อย่างน้อยจะได้รู้ว่าแฟร์เปล่าเกิดปัญหาอะไรก็จะได้ไปคุยกับหัวหน้าได้
ถ้าแอมได้น้อยกว่ารู้สึกยังไง
ได้น้อยกว่าหรือก็เผื่อจะพี่ผมอาจจะไปช่วยไฟให้ไงให้คุณได้เงินเดือนขึ้น
ถ้าแอมได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่าก็โอเคแอมก็มีความสามารถไงก็โอเคแต่ใจอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้น
แอมมันน้อย
<laughs> ทุกคนจะคิดว่าฉันเต็มที่
ใช่มันน้อยมากที่คนจะคิดว่าแบบพี่โทมัสคะช่วยลดเงินแอมเถอะค่ะแอมคิดว่า
<laughs>
แอมคิดว่ามันไม่คุ้มอันไม่บอกไม่ได้แปลว่าไม่ไว้ใจและไม่อยากเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยนะแต่ว่าเรื่องนี้มัน
อืม อืม
sensitive
อืม
แล้วก็ เราร่วมงานกันแบบนี้วันนี้เรา happy แล้วอ่ะ
อืม
อย่าให้เรื่องเงินมาเป็นประเด็นกับเรา
ทุกเรื่องเครียดในออฟฟิศ เราจะเอามาคุยกันให้เป็นเรื่องเล่นๆ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ออฟฟิศติดทอล์ค นะครับ กับผมโทมัสพิเชยงภักดี แล้วก็คุณแอมชัยวัฒนพงศ์นะครับ Certified Coach ด้าน Communication ซึ่งเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในออฟฟิศเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังได้ความคิดริเริ่มกลับไปว่าจะเอาไปจัดการยังไงบ้างในที่ทำงานของตัวเองนะครับ ตอนนี้ครับมหากาพย์นะฮะตั้งแต่สมัยยุคไหนเป็นต้นมาก็ไม่รู้นะครับที่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังเป็นประเด็นอยู่นั่นก็คือการห้ามรู้เงินเดือน นะคือซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่องค์กรเล็กๆนะนู่นไปแบบว่าอะไรฮะระดับองค์กรใหญ่ๆบิ๊กๆหรือทีมกีฬาใหญ่ๆโตๆเนี่ยเขาก็ห้ามนะเรื่องการมาเปิดเผยว่าค่าตอบแทนของคุณได้เท่าไหร่เพราะว่ามันก็ผมว่าผลผลเสียเนี่ยทุกคนคงรู้อยู่แล้วในเรื่องเชิงจิตวิทยาว่าอ้าวเฮ้ยทำไมคนนั้นได้มากกว่าคือตัวฉันเนี่ยฉันก็ทำงานเต็มที่นะทำไมนั่นน่ะทำนิดเดียวเองทำไมถึงทำไมถึงได้มากกว่าฉันโอ้จากเมื่อวานทำงานดีๆวันนี้รู้เงินเดือนอ้าว energy drop ไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันว่า
เหี่ยวเลยเหี่ยวเลย
สรุปแล้วการรู้เงินเดือนเนี่ยมันมีผลเสียหรือผลดียังไงบ้างแล้วถ้าเกิดต้องรู้เงินเดือน หรือมันกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้วในองค์กรอ่ะการพูดเรื่องเงินเดือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ย เราจะไปจัดการมันยังไงดี อืมอาจจะคุยเรื่องอะไรก่อนดีเอาด้านไหนก่อนดี
จริงๆเนี่ยอยากกลับด้านเป็นคนสัมภาษณ์พี่โทมัส
<laughs> อาสัมภาษณ์มา
คือเอาเอามุมพี่โทมัสก่อนพี่โทมัสมองว่าควรรู้หรือไม่ควรรู้
อืม คือ ถ้าเอาแบบ ตอบแบบ ถามแค่นี้เลยนะไม่ควรรู้เพราะว่าอย่างนี้ มีคนทำงานสองคน คนหนึ่ง ก็คิดว่าตัวฉันทำงานเต็มที่อีกคนหนึ่งก็คิดว่าฉันก็ทำงานเต็มที่ แต่บังเอิญบังเอิญไอ้คนเนี้ยวันนี้ทำงานดีๆอยู่บังเอิญกลับบ้านไปบังเอิญมีปัญหาส่วนตัวอะไรก็ตาม แล้วอยู่ดีงานเขาอาจจะ drop ลงไป ไอ้คนเดิมที่ทำงานแล้วบังเอิญรู้เงินเดือนว่าไอ้เนี่ยได้เงินเดือนมากกว่า ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์กับฉันเลย
อืม
ในนี่แค่สองคนนะลองคิดดูสิบคนยี่สิบคนร้อยคนพอรู้เงินเดือนซึ่งกันและกันเนี่ย มันไม่มีหรอกที่แบบว่าไอ้คนทำงานดีมันจะดีตลอดเวลา ทำงานเยอะๆตลอดเวลาใช่ก็เป็นคนเพราะฉะนั้นบางทีมันมีบางจังหวะที่เราก็บอกว่าเราทำงานเต็มที่ไอ้นั่นน่ะทำไมมันทำแค่นี้เอง
ใช่ไปเขาก็เป็นคน
คือมันอาจจะเป็นบางจังหวะที่คุณหันไปเจอแล้วบังเอิญนึกว่าเขาทำงานแค่นี้แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะทำอะไรมากกว่านั้นความรับผิดชอบเอ่ยอะไรเอ่ยหรือเขาอาจจะทำไม่ดีจริงๆก็ได้แต่มันก็อาจจะต้องอยู่ในขั้นตอนของการจัดการของฝ่ายบริหารทีนี้ถ้าเกิดว่าเอามาคุยเรื่องเงินเดือนกันจนเป็นเรื่องปกติเนี่ย มันจะทำให้คนรู้สึกว่าไม่แฟร์ตลอดเวลาความรู้สึก ใน ในมันจะเอียงไปทางความไม่แฟร์มากกว่าความรู้สึกที่ว่าโอเคทุกอย่างมันดีหมด ไหนจะเรื่องของคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคนที่ทำงานอยู่เดิมมาตั้งนาน เอ่อไหนจะเรื่องคนประสบการณ์ job function หรือ role ใหม่ๆเช่นงานดิจิทัลนะกับงาน traditional เนี่ยเงินเดือนมันก็ไม่เหมือนกันแหละ
อืม
งาน traditional ก็อาจจะบอกโอ้โหฉันเนี่ยต้องออกไปข้างนอกตากแดดตากลมตากฝน
ฉันทำมาตั้งนานเธอเพิ่งเข้ามาแล้วทำแค่นี้
ใช่ อันนี้เพิ่งเข้ามาเป็นดิจิตอลคุณไม่รู้เรื่อง return ผลตอบแทนที่เขาทำให้กับบริษัทคือคุณไม่รู้ในแนวลึก ของงานของคนคนนั้นอย่างถี่ถ้วนหมดเลยอะแต่คุณจะ judge ด้วยสิ่งที่ตาคุณเห็น และหูคุณได้ยิน
ใช่ โอเค
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยแหละคือจุดเปราะบางมากคือถ้าเกิดว่าทั้งองค์กรมันเห็นกันหมดและเข้าใจกันหมดจริงๆนะการรู้เงินเดือนจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าฝ่ายบริหารเนี่ย จัดการง่ายด้วยซ้ำใครผลงานไม่ดีก็ได้เงินเดือนน้อยเออแล้วก็สังคมก็รุม sanction มันไปไอ้มึงจะเงินเดือนเยอะได้ไงอ่ะอย่างนี้ฝ่ายบริหารง่ายด้วยซ้ำแต่มันไม่มีไอ้องค์กรแบบนั้นไม่มีหรอกไอ้คนที่เห็นรู้กันหมดเลยว่าคนไหนทำงานอะไรบ้างมันไม่มีเพราะฉะนั้นนี่คือผลร้ายผลเสียของการรู้เงินเดือนอ่ะมันเยอะกว่าผลดี
<chuckles> อือหือ ค่อนข้างเห็นด้วยค่อนข้างเห็นด้วยคือเอ่อแอมโตมาในยุคที่การบอกเงินเดือนอะเป็นเรื่องผิดบาป
อืม อืม
คือเดินเข้าไปวันแรกเซ็นสัญญาเข้าทำงานเขาบอกเลยว่าเงินเดือนเป็น
อืม
confidential ห้ามคุยเด็ดขาด
ใช่ ใช่
แล้วพออันนั้นคือวันที่เริ่มงานพอวันที่มาเริ่มทำงานจริงๆอะแม้กระทั่งแอมเองก็อดเปรียบเทียบไม่ได้
อืม อืม อืม
ทำไมเขาทำแบบเนี้ยเขาได้เงินเท่าไหร่หรอ
อืมอืม
ถ้าได้เงินเท่ากันก็ไม่คุ้มแล้วนี่ยังไม่รู้เลยนะ
โดย โดยโดยเฉพาะถ้าเป็นหัวหน้าด้วยนะ เป็นหัวหน้าเราทำงานห่วยกว่าเรา
เออ
รู้แน่ๆหัวหน้าได้เงินเดือนเยอะกว่าเราเอายิ่งหนั่กเลยใช่ไหมอืม
ใช คือแอมว่ามันเป็นผลทางเป็นผลทางจิตใจถ้าคำถามวันนี้ควรกับไม่ควรใจแอมก็ค่อนข้างจะเอียงไปทางไม่ควรแต่ว่าในงานที่แอมกำลังทำอยู่อ่ะ
อืม
คือแอมทำงานกับทีมเล็กๆมันมีถ้าเป็นทีมเล็กๆที่แอมคุยกันได้แบบเปิดใจอ่ะและแอม
อืม อืม
build culture นี้ตั้งแต่แรกซึ่งนี้มันเป็นทีมเล็กมันก็เลยคุยกันได้
อืม เล็กนี่กี่คน
บิว สามคน
โอโอเค
สามสามคนหมายถึงว่าสามคนที่เราเคลียร์เงินเดือนก่อนหน้านั้นอยู่กันแปดคน
อืม
ก็บอกแต่พบว่าการบอก แปดคนอ่ะยังบริหารยากเลยอ่ะ
อืม
เพราะมันมีอยู่คนที่แปดที่รู้สึกไม่แฟร์
อืม
มีมีคนรู้สึก
อืม แน่นอน
มีคนถามแต่ว่าแอมพบว่าตอนที่เป็นสามคนแอมลอง test คือใจแอมค่อนข้างเอียงไปทางการไม่บอก
อืม
แต่พอต้องมาทำงานด้วยกันแค่สามคนน่ะ
อืม
และแอมอยากให้ทีมมัน open พอที่จะรู้สึกปลอดภัยที่จะคุยกันเพราะว่าเราทำงานเป็น
อืม
project base ต้องบอกอย่างนี้นะไอตอนสามคนเพราะว่าเราทำงานเป็น
อืม
project base แล้วน้องในทีมแอมอีกคนน่ะเอออีกสองคนน่ะคือน้อยกว่าแอมมากๆแอมใช้วิธีคุยเลยว่าโปรเจกต์เงินเข้าเข้ามาแบบนี้
อืม อืม
ต้นทุนเท่านี้
อืม
แอมอ่ะจะบริหารเงินแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้ได้เท่านี้คนนี้ทำแบบนี้ได้เท่านี้แอมทำแบบนี้แอมได้เท่านี้
อืม อืม
เห็นว่าแฟร์ไหม
อันเนี้ยคุณแอมกำลังยกระดับจากการเป็นแค่ team member
ใช่
ไปกลายเป็นเหมือนกับ shareholder ใช่ไหม
แอมชวนแอมชวนเขาแอมชวนเขาแต่ว่าถ้าถามแอมส่วนตัวในมุมของการบริหารองค์กรใหญ่แอมยัง
อืม อืม
เอ่อไม่ไม่เห็นด้วย กับการ open เพราะว่า
อืม อืม
เราไม่สามารถ control วิธีคิดใครได้และโดยมากคนก็คิดเข้าข้างตัวเองเป็นปกติ
ต้องทุกคนจะคิดว่าฉันเต็มที่
มันน้อย ใช่มันน้อยมากที่คนจะคิดว่าแบบพี่โทมัสคะช่วยลดเงินแอมเถอะค่ะแอมคิดว่า
<laughs>
แอมคิดว่ามันไม่คุ้ม
เออ
มีไหมน้อย
มีแต่น้อย
น้อยมากแล้วก็แอมว่ามันบริหารยากขึ้นไปอีกในการที่สมมุติต้องบริหารคนเยอะๆแล้วอะตอนที่แอม
อืม
run บริษัททีมที่ใหญ่กว่านี้ละกันห้าสิบคนอันเนี้ยแอมซีเรียสมากแอมเรียกทุกคนมาคุยเลยว่า
อืม
confidential ห้ามบอก
อืม
ห้ามบอกคือห้ามบอกจริงๆเพราะว่าบางทีมันมีคนที่ เขาให้คุณค่าต่างกัน
อืม
คนนึงให้คุณค่ากับการนั่งทำงานเช้าถึงเย็นด้วยเวลา
อืมอืม
อีกคนนึงให้คุณค่ากับ result
อืม
ไม่ต้องมาฉันจะเข้าสิบโมงแล้วจะทำไม
อืมอืมแต่ประสิทธิภาพได้
แต่ประสิทธิภาพเขาดีกว่าเราในฐานะคนบริหารน่ะลึกๆแล้วอ่ะเราเลือก
เออ
แอมเลือก result คนอื่นเลือกอะไรไม่รู้แต่แอมเลือก
เออ แต่เวลามองกันเองอะมันจะ
ผล ผลสำเร็จของงาน
เออเวลามองกันเองเนี่ยมันจะมี feeling มาเกี่ยวเยอะไง
เธอมาสาย
เออไม่เห็นเต็มที่เลย
เธอมาสายแปลว่าไม่เต็มที่แต่ในมุมแอมที่เป็นผู้บริหารคือ
อืม อืม
แม่งทำงานแค่สามชั่วโมงได้เท่ามึงแปดชั่วโมง
เออเออ
อย่างเงี้ย คือมันมีมุมนั้นอยู่แอมก็เลยคิดว่า ใจคือ
ทีนี้
ไม่บอก
ทีนี้คือว่า ใจไม่บอกใช่ไหมแล้วถ้ามีคนเดินมาถามคุณแอม เนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยไม่เพื่อนกันกันเองคนใครๆก็บอกไปถามนั่นนั่นไงพี่เขาก็บอกเท่าไหร่สรุปเงินเดือนเท่าไหร่ ให้ตอบยังไงดีไม่ให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นก็ไม่ได้อยากไปบอกเงินเดือนป่ะ
และ
บังเอิญเงินเดือนสูงก็ได้
คือสีสีหน้าตะกี้หันไปแบบ
<laughs> เอออ่ะแนะนำคนฟังหน่อยทำไงอ่ะ
คือ คือ ถ้าต้องถามจริงๆแอมก็จะบอกเลยว่าแบบอันนี้แอมมองว่าเป็นเรื่อง confidential
จะพูดงี้เหรอแล้วทำหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอสังคมรังเกียจเลยนะ
อืม ก็เป็น เป็นเรื่อง confidential แล้วก็
คือแบบ เงินเดือนสูงใช่ไหมไม่อยากมีเพื่อนใช่ไหม ได้กินข้าวคนเดียวนะ เดี๋ยวไปบอกทุกคนเลยว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยแอมเขาไม่บอกเงินเดือน
แอมไป
<laughs> เอ้าทำไงอ่ะเออ
<laughs> คือ ทำไมแอมแอมอาจจะทำไมถึงอยากรู้
เออ
รู้เราได้รู้เราได้รู้แล้วมันส่งผลดียังไง
ก็ก็อย่างน้อยจะได้รู้ว่าแฟร์เปล่าเกิดปัญหาอะไรก็จะได้ไปคุยกับหัวหน้าได้
ถ้าแอมได้น้อยกว่ารู้สึกยังไง
ได้น้อยกว่าหรือก็เผื่อจะพี่อาจผมอาจจะไปช่วยไฟท์ให้ไงให้คุณได้เงินเดือนขึ้น
ถ้าแอมได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่าก็โอเคแอมก็มีความสามารถไงก็โอเคแต่ใจอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้น
แอมงั้นแอมขออันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แอมขอคุยกับ เอช อาร์
เออ
โดยตรงเอ่อการไม่บอกไม่ได้แปลว่าไม่ไว้ใจและไม่อยากเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยนะแต่ว่าเรื่องนี้มัน
อืม อืม
sensitive
อืม
แล้วก็เราร่วมงานกันแบบนี้วันนี้เรา happy แล้วอ่ะอืมอย่าให้เรื่องเงินมาเป็นประเด็นกับเราอืม
อืม อืม ก็อื้อหือคุณผู้ฟังต้องบอกว่า <laughs> ต้องแบบ ฮึดนิดนึงเพื่อจะพูดอย่างนี้ออกมาใช่ไหมเออ
แต่ในอีกด้านหนึ่งแบบเลือก <laughs> ไม่แต่ว่าแอมว่ามันมันธรรมชาติคนมันก็อยากรู้บางทีแอมก็อยากรู้ว่าแล้วคนนี้ได้เงินเท่าไหร่
เออ อืมผมผม
ทำงานแบบนี้ได้เงินเท่าไหร่
ผมก็เคยโดนถามตอนผมเป็นพนักงาน
เนี่ย ตอบว่าอะไรคะ
อ่าผมตอบว่าพี่ไปรู้มันเลย ก็ พี่พี่ก็ว่ามันอยู่ที่นี่เงินเดือนเยอะเหรอ คือเรียกว่า build rapport แบบมีความทุกข์ร่วมอะ <laughs> นึกออกไหมเออไม่ไม่ไม่เอาแบบว่าเราอีกคนละระดับอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ย ก็ชิลอยู่นะพี่แบบถ้าให้ตอบแบบว่าโอ้ก็ก็โอเคอยู่ก็ก็ผมว่ามันน่าทุ่มเทนะ
เพราะว่าแนวโน้มคนที่มาถามเรื่องนี้เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้น้อยไป
คือคนที่ถามเรื่องเงินเดือนเนี่ยพูดตามตรงคือมี self-esteem ในตัวเองน้อย แนวโน้มนะมักจะเป็นอย่างนั้นคือมีความเคารพในตัวเองน้อยมันถึงต้องไปสนใจคนอื่นหาคนอื่นมาเปรียบเทียบ
น่าสนใจ
มักจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
วิธีการในการ handle คนที่ self esteem น้อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือเราก็ต้องสร้างการเชื่อมโยงกับเขาให้เขาไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะ มันต่ำต้อย เออก็เรากับคุณก็เหมือนกันอะแค่นั้นเอง
เท่าการบิล build rapport
ใช่
แล้วพี่โทมัสเคยเจอเหตุการณ์ที่น้องในองค์กรถามเงินพยายามถามเงินเดือนกันมา
โอ้อันนี้อันนี้มีเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เราวัฒนธรรมตอนนี้ก็ไม่มีใครกล้า <laughs> เพราะว่าคืออันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับบริษัทที่จะเอาไปเป็น เอส เอ็ม อี แล้วกันถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆคงคงมีฝ่าย เอช อาร์ ที่จัดการอยู่แล้วคือ คุณต้อง วัฒนธรรมจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับ วันที่มันเกิดเหตุการณ์มาแล้วคุณจัดการยังไง คือถ้าเกิดว่าเขาบอกเรื่องเงินเดือนกันแล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะเรื่องเงินเดือนห้ามบอกพรุ่งนี้ก็จะมีคนบอกเงินเดือนกันอีก
อืม
แล้วก็จะมีคนบอกเงินเดือนอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนมันกลายเป็นเรื่องปกติ ที่นี่การบอกเงินเดือนหมายถึงการทำผิดกฎบริษัทในระดับ ค่อนข้างรุนแรงเหลืองเข้มๆเกือบแดง เพราะเราไม่รู้เจตนาคุณเราไม่รู้เจตนาคุณว่าการที่คุณถามเงินเดือนและบอกเงินเดือนกัน
อืม
มันคือเจตนาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอนุมานว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ อาจจะไม่ถึงกับขโมยเพราะขโมยนี่คือต้องไล่ออกอยู่แล้วใช่ไหมแต่เรื่องนี้คือเป็นเรื่องมันจะมีกฎข้อหนึ่งในบริษัทคือห้ามทำอะไรก็ตาม activity อะไรก็ตามที่เป็นการสร้างความสุ่มเสี่ยงแตกแยกให้เข้าใจผิดในระหว่างเพื่อนร่วมงานซึ่งเรื่องเงินเดือนถือว่าเป็น กฎข้อนี้ก็จะโดนใบเตือน
อืม
ทันทีอ่า
แต่ว่าแอมไปอ่านเอ่อ research อันนึงมาค่ะ แล้วเขาบอกว่ามันมีบริษัทในโลกนะ ในโลกยังไม่เจอบริษัทไทยเลย
อืม อืม
<laughs> อันนี้แจ้งไว้ก่อน
<laughs>
บริษัทอื่นในโลกที่มีบริษัทที่เปิดเผยเงินเดือน
อืม
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือเอาเงินเดือนขึ้นบอร์ด
โอ้โห
เลย แต่ว่าวิธีการเปิดเผยของเขาไม่ได้ระบุว่าใน A ได้เงินเดือนเท่านี้ใน B ได้เงินเดือนเท่านี้แต่เขาระบุเป็น
อืม อืม
range ค่ะ
โอเค
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าการระบุเป็น range แต่ว่าเวลาที่เขาทำอ่ะเขา build culture องค์กรมาค่อนข้างแข็งแรง
อืมอืม
ว่าองค์กรของเขาคือมองหาคนที่ทำงานเต็มที่ contribute ได้จริงตามที่ตกลง
อืม
แล้วเอ่อทำงาน
บอก job rank ถ้าเมืองไทยเรามักใช้คำว่า
ตำแหน่งนี้ใช่
job rank
ใช่ แล้วอยู่
เป็น supervisor เป็น manager director
ใช่มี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  range ฝั่งนี้
ก็บอกเงินเดือน
แล้วก็ช่วงเงินเดือนไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขแต่ว่ามันเพียงพอให้รู้ว่านาย
อืม อืม
A อยู่ในช่วงนี้ได้เงินอยู่ก้อนประมาณเท่านี้
อืม
และถ้าสมมติว่าเขา contribute ได้มากกว่านั้นน่ะเขาเลื่อนขึ้น คนก็จะรู้ว่าช่วงเงินเดือนเขาขยับขึ้น
อืมจริงๆนี่เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะ
ซึ่ง ซึ่ง
อืม
มันไม่ได้ระบุตัวเลข นั่นแปลว่าถ้าถ้า
อืม ซึ่งเขาเขาจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นมันเป็น Public Data อย่างหนึ่งแล้วคุณกดเข้าไปดูพวกเว็บไซต์สมัครงานอ่ะคุณก็จะเห็นเลยแล้ว
Glassdoor ใช่
ว่ามันเป็น Data ปกติเลยว่าถ้าเป็น Officer นะเงินเดือนประมาณอย่างนี้ Manager เงินเดือนเงินเดือนมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ยกเว้นว่าคุณให้ above เอ่อเอ่อ market price สูงๆอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่ามันมันน่าสนใจตรงที่ผล research ของบริษัทนั้นที่ทำอ่ะผลออกมาแล้วบอกว่าเขา build culture ว่าต้องการคนที่เต็มที่กับงาน
อืมอืม
แล้วก็แฟร์พอที่จะยอมรับว่าตัวเองทำได้เท่านี้ได้เงินเท่านี้
อืมอืม อืมอืม
คนนี้ทำงานได้เท่านี้ได้เงินเท่านี้
อืม
สุดท้ายแล้วมันทำให้คนในองค์กรเขาอ่ะสามารถที่จะเห็น motivation ว่าถ้าฉันทำดีขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ
โอเคฉันจะได้เติบโตยังไง
ฉันจะได้ ขยับ อืมแต่ว่าการ
อืม
build culture เขาต้องแข็งแรงมาก
อืม
แล้วก็ข้อที่สองคือ transparency ในการคำนวณ
อืม อืม
หรือว่าการโชว์ว่ากำหนดมาแบบนี้แล้วทุกคนได้ตามนี้จริงๆแล้วก็เขาทำให้พนักงานเปิดใจพอที่จะมาอยู่ใน
อืม อืม
environment แบบนี้ว่าทุกคนรู้เงินกัน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการสกรีนคนไปเลยประมาณนึง ถ้าสมมติว่าคุณไม่ happy ที่จะมาคุยกันเรื่องเงินหรือรู้เงินเดือน หรือเห็นตามผลงาน นั่นแปลว่าถ้าเงินคุณถอย
อืม
ทุกคนในโลกหมายถึงในองค์กรก็รู้นะ
อ่าอืม
ว่าว่าความสามารถหรือหรือเขาเรียกอะไร contribution คุณลด
อืมอืม
อืม
อืมเรื่องนี้ผมว่าถ้าในมุมผมนะคือไม่อยากให้เอามาเป็นการบูลลี่กันคือบางที่อ่ะคือผมก็คิดว่าพนักงานเองก็ค่อนค่อนข้างบูลลี่ตัวองค์กรเองว่าโอ๊ยทำไมต้องปกปิดเรื่องเงินเดือนทำไมแบบเปิดไม่ได้ทำไมถ้าผู้บริหารแฟร์นะไม่เห็นต้องปกปิดเลยเรื่องเงินเดือนคือผมอยากจะบอกว่าคุณอาจจะต้องมีประสบการณ์ในการบริหารองค์กรมากกว่านี้หน่อยก่อนที่คุณจะไปตัดสินได้ว่าทำไมการไม่เปิดเงินเดือนมันคือไม่แฟร์คุณลองไปบริหารดูก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าคือโลกเนี่ยนะมีลาภเสื่อมเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศติฉินนินทาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเวลาสิ่งที่คุณจะต้องทำในการบริหารจัดการองค์กรคือจัดการอารมณ์ของคนนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเอ่อหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สามคูณสองได้หกมันไม่ใช่อ่ะมัน ต่างต่างจิตต่างใจ background นะฮะพื้นฐานพื้นเพทางครอบครัวค่านิยมความเชื่อของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดข้อมูลอย่างเรื่องเงินเดือนเนี่ยจะว่าเสี่ยงก็เสี่ยงแต่ว่าจะให้มันโปร่งใสก็แล้วแต่มุมมองทั้งหมดทั้งมวลคืออยู่ที่วัฒนธรรมองค์กรของคุณว่าคุณสร้างแบบไหนคุณต้องเป็นคนรับผลของวัฒนธรรมนั้นที่คุณสร้างถ้าคุณปล่อยฟรีเลยก็ก็ต้องรับให้ได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของการปล่อยฟรีเออ
คือมันมีคำบอกงี้ วัฒนธรรมอ่ะ อันนี้คือคนที่ทำเรื่อง culture องค์กรบอกเลย วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ไม่สร้างก็จะเกิดอยู่ดี
เออเอาจริงๆมากใช่
การไม่สร้างนั่นคือวัฒนธรรมแบบไม่สร้าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะเกิดอยู่ดีอ่ะ แล้วเราอยากเชฟองค์กรไปทางไหน เราก็แค่ต้องสร้าง
สร้างให้มันดีดีกว่า
ใช่
เอ่อคำว่าดีก็แล้วแต่ด้วยบริษัทคุณเป็น
แล้วแต่ความ
บริษัทแบบไหน
เหมาะสม
ใช่
ขององค์กรอืม
ทีทีนี้สุดท้ายคือไม่ได้อยากรู้เงินเดือนนะแต่บันดันบังเอิญบังเอิญไปรู้
ไปเห็น
ไปเห็นแล้วพอรู้แล้วรู้สึกไม่ดี
นี่
รู้สึกดาว
นี่เอาแบบส่วนตัวมากเลยนะ
เออ ทำไง
ถ้าเป็นส่วนตัวมากๆเลยอะถ้าแอมบังเอิญไปรู้เงินเดือนของคนที่เช่นนะทำงานอยู่กับแอมแล้วมันไม่แฟร์
<coughs> อืม อืม แล้วเขาเงินเดือนเยอะกว่า
มาก
ผลงานไม่ดีด้วยเออขี้เกียจกว่าคุณแอม
ใช่ ถ้าเป็นตัวแอมเองเลยอะแอมคุย
คุยกับใคร
แอมจะไปคุยกับ เอช อาร์ หรือหัวหน้าหรือใครก็ตามที
เออ
แล้วก็เอ่อมันช่วยไม่ได้ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ
เออ
มันช่วยไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแอมก็จะไปคุย
<laughs> เออ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ แอมอะในในการทำ coaching อะมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการหา belief system หรือการหา core value
อืม อืม
value เนี่ยไม่ใช่ value ขององค์กร มันคือ value ของเราในการใช้ชีวิต
โอเค
แล้วแอมทำเรื่องนี้มาจนแอมอะเจอว่า value ในชีวิตแอมอะมันมีอยู่สี่ตัว
อืม
แล้วถ้ามัน break สี่ตัวนี้เมื่อไหร่อ่ะ จะได้เห็นแอมลุกขึ้นมา fight กับใครบางคน จะได้เห็นแอมลาออก จะได้เห็นความแบบลงมือกระทำ
อืมอืม
แล้วตัวที่หนึ่งของแอมคือ sincere
โอเค
ตัวที่สองคือ fairness ตัวที่สามคือ
อืม
accountability ตัวที่สี่คือ
อือฮึ
trust
โอ้โหนี่สี่ตัวนี่ <laughs> คล้ายๆกันนะเออมีความแบบเหมือนกับว่าสุดท้ายมันก็คือเหมือนกับอยู่กันแล้วต้องเชื่อใจกันได้
ใช่
อืม
แล้วแอมเคยเจอเหตุการณ์นี้แล้วแอมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์จริง คือแอมไม่ได้แค่รู้สึกไปเองว่าแอมทำงานเยอะกว่า แต่ในมุมของ
อืม
contribution เรื่องยอด
อืม
เรื่องใดๆก็ตามแอมแอมทำมากกว่าจริงๆแล้วเงินเดือนมันมันไม่ใช่อ่ะ
อืมฮึ
แอมคุย
อืมอืมอืม
ซึ่งจากการไปคุยตอนจบมันคือเขายินดีที่จะปรับ
แต่ผมเห็นด้วยนะถ้าถ้าคุณมีความรู้สึก negative whatever ว่ามันมาจากต้นเหตุอะไรก็ตามสิ่งที่คุณควรทำคือหนึ่งไม่ใช่แสดงออกปล่อยพลังงานลบออกมาฟาดหัวฟาดหางฟาดงวงฟาดงาหน้าตาบูดบึ้ง
คนอื่นไม่ได้รู้เรื่อง
พูดจากระทงกระแทกใช่
อะไร
คือคุณเนี่ยจะแต่จะโดนติดลบในความคิดคนอื่นเลยอันเนี้ยไม่ดีมากๆสองหาที่สมัครงานใหม่ให้รู้ไปเลยว่าไม่พอใจเว้ยลาออก มันมันบางทีมันตัดโอกาสคือเขาเรียก
มัน มัน แก้ปลายทางนะ
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะ
มันน้อยใจเอาใหม่นอกนอกจากความไม่พอใจแล้วมันมีความน้อยใจ
เออ
ถ้าสมมติแอมรู้ว่าแบบทำไมพี่โทมัสให้แอมหนึ่งกับแอมสองไม่เท่ากัน
เออ เอออืม
มันมีความน้อยใจอ่ะฉันโคตรทุ่มเทให้เธอเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยมันมันมีความรู้สึก
อืม คือคือผมอยากจะย้ำสำหรับคนทำงานเลยนะ อย่าตัดสิน อะไรบนความรู้สึกดีใจมากๆเสียใจมากๆโกรธมากๆเบื่อมากๆอะไรที่แบบมากๆมามาเนี่ยอย่าตัดสินใจอะไรให้มัน status quo ไปก่อนเบื่อก็แบบปล่อยให้มันเบื่อไปเรื่อยๆ แล้วดูซิว่าความเบื่อนั้นนะมันจริงแท้แค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันเกิดอารมณ์คนน่ะมันเกิดขึ้นชั่วคราวตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องปกติเลยถ้ามันเบื่อจนสุดๆๆจริงๆเนี่ย action แรกที่คุณควรทำไม่ใช่เวลาออกนะไปคุยก่อนอืมไปคุยแล้วไม่ใช่คุยกับคนเดียวด้วยคุยกับ เอช อาร์ เสร็จคุยกับหัวหน้าที่คุยกับหัวหน้าเสร็จลองไปคุยกับผู้บริหารผู้บริหารหลายที่อ่ะเขาแฟร์นะที่จะคุณจะเปิดประตูไปคุยขออนุญาตนะครับขอ ขออนุญาตขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมผมมีความรู้สึกงี้งี้เออดีไม่ดีคุณอาจจะได้โดน feedback หนักๆกระแทกหัวกลับมาก็ได้ว่าเฮ้ย
แล้วก็คิดว่าอ๋อไม่เออ
สำคัญตัวผิด <laughs> หรืออาจจะได้เขาอาจจะ
โอกาสใหม่ๆ
โอกาสใหม่ๆก็ได้แต่ที่ผมเห็นเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยบางทีคือแล้วผมสัมภาษณ์คนที่มาสมัครงานเนี่ยหลายคนน่ะ ตัดสินใจลาออกด้วยอารมณ์ชั่ววูบเช่นประโยคบางประโยคประโยคนี้ไม่โอเคเลยค่ะผมมานั่งทำงานห้าปีไม่พอใจกับประโยคอย่างเงี้ยนะแปลว่าเก็บมานาน แล้วมันมาระเบิดเอาตู้ในประโยคนี้ทำไมไม่พอใจไม่ไปคุยแต่แรกรอจนกลายตัวเองกลายเป็นภูเขาไฟทำไม
มันเผื่อเผื่ออันนี้เผื่อช่องลอดไว้
อืม
culture ที่นั่นอาจจะไม่ได้เอื้อเฟื้อให้
อืม
ให้คุย
อืม
ก็ก็เป็นไปได้มันเลยทำให้คนนั้นไม่อยากที่จะคุย
อืม
ถ้าคุยถ้าคุยแล้วแย่กว่าเดิมไม่คุยดีกว่ามันอาจจะมี
อืม
culture แบบนั้น ดังนั้นเนี่ยแอมว่าในมุมขององค์กรเองอ่ะคือ ตอนที่แอมบิวเขาเรียกอะไร เขาเรียกสร้างทีมและบิวน้องอ่ะแล้วน้องจะลาออกอ่ะแอมว่า
อืม
cost ในการที่เราบิวน้องมาตลอดทางกับการไปจ้างคนใหม่อ่ะ
อืม
คือจ้างคนใหม่จริงๆเราใช้เงินเยอะกว่ามากเลยนะ
อืมใช่
เพราะเราเสียเวลาบิวเขาใหม่อีก
ใช่
แอมก็อยากจะเก็บน้องคนนี้ไว้
อืม
ดังนั้นเนี่ยในมุมของตอนบริหารแอมก็อยากจะคุย
อืม
อยากจะเคลียร์ให้ได้ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเก็บเขาไว้ค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามันห้ามไม่ได้น้องบางคนอาจจะไม่พอใจ
อืม อืม
องค์กรนั้นแล้วออก
อืม
โดย
คือบางทีต้องการให้รู้ไงเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าฉันเนี่ยไม่โอเค
บอก
อืม
ถ้าอยากให้คนรู้ไม่โอเค อย่าอย่าพยายามบอกรอบๆ ให้บอกว่าไม่โอเค
เออ
เพราะว่าขอโทษจริงๆ คือเรารู้นะว่ามัน
อืม
confidential แต่เราบังเอิญ
อืม
ไปเห็นโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
แล้ว
อืมแล้วมันจี้จี้ใจเรา
ตอนเนี้ย มันเกิดความรู้สึกเนี้ยขึ้นแล้ว
อืม
แล้วก็ถ้าถ้าสมมติแอมให้อยู่ๆมีมีคนมาถามแอมแล้วแอมจะให้คำปรึกษาเขายังไงอะแอมจะบอกเขาเลยบอกว่าตอนเอ่อที่แอมทำอะแอม
อืม
list มาเลยว่าแอม contribute อะไรให้บ้างแบบให้บ้าง
อืมอืมอืม
เทียบกับเงินเท่านี้ ในขณะที่มันมี benchmark ไม่ใช่กับเพื่อนคนนี้ด้วยนะ มันคือ benchmark ตัวเลขอย่างอันนึง
อืม อืม
ว่ามันได้เท่านี้
อืม
พี่มองว่าเราควรจะ แบบได้เท่านี้หรือเรามีโอกาสไหมถ้าสมมติเขาบอกว่าไม่ไม่มี
อืม อืม อืม
แล้วตัวเราคิดว่าไม่แฟร์
อืม
แล้วมันเป็น core value ในชีวิตแอมออก
อืม อืมอืมอืม อืมคุณผู้ฟังน่าจะได้ความคิดเรื่องไปแต่ผมจะจะทิ้งท้ายอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมการพูดเรื่องเงินเดือน เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะคนทำงานดีผมอยากจะพูดแบบนี้คุณลองทำงานไม่ดีแล้วคุณพูดเรื่องเงินเดือนดิ <laughs> ลองไปลองไปคิดตามดูเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำในทุกๆวันไม่ใช่คิดถึงเรื่องเงินเดือน
อืม
คิดถึงว่าผลงานของตัวเองงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบทำดีหรือยังก่อน
แบบที่ถ้าเขาเสียเราไปอ่ะเขาจะเสียดายมากๆในการเสียเราไปอะไรเงี้ย
ใช่แต่ถ้าคุณทำงานไม่ดีนะแล้วคุณสนเรื่องเงินเดือนนะ <laughs> so sorry แล้วคุณก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมแบบทำไมไม่บอกเงินเดือนคุณก็จะอยู่ในโลกแคบๆ negative negative ของคุณต่อไป
ก็ฝากไว้สุดท้ายเหมือนกันว่า สุดท้ายเราเองคือคนที่ตัดสินใจที่จะเข้ามาจอยทีมที่นี่
อืม
ด้วยอ่ะ
อืม
แล้วเราโอเคกับ happy กับเงินนั้นด้วยตัวเราเอง
อืม อืม
ดังนั้นอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการที่แบบจะบอกว่าองค์กรดีหรือไม่ดี แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่
อืม
เราก็สื่อสารเหมือนกับตอนที่เรา
อืม
เข้ามาเริ่มงานที่นี่แอมว่า
อืม
อยาก encourage ให้ทุกองค์กรทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำ
คิดซะว่าเหมือนมีแฟนอะแฟนก็ตอนคบกันก็อะไรก็ดีนี่ เขาทำไม่โอเคบางอย่างก็พูดกับเขาดีๆก็ได้เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเขาอาจจะไม่ทันคิดคิดว่าทุกอย่างมันโอเคอยู่ก็ได้ถ้าเขาพร้อมปรับให้คุณก็ happy กันทั้งสองฝ่าย
ใช่
ใช่ไหมโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะเดี๋ยวมาพบกับผมแล้วก็คุณแอมใน อี พี ต่อไปเราเอาเรื่องในออฟฟิศมาคุยกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ